ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
วันนี้อากาศดีนะเนี่ย
ก็ดีทุกวันแหละถ้าเกิดมีกาแฟนะ
บรรยากาศดีสงบร่มรื่นว่าแต่วิวดีๆแบบนี้ทำไมมีเราแค่สองคนวะ
สองคนตรงไหนโกรนนั่นไงอีกคนหนึ่งไม่เห็นเหรอมีสามคนแล้ว
สามคนอะไรมั่วละโยงมีแค่ข้ากับเองเนี่ย
ถามจริงมองไม่เห็นเหรอคนที่ยืนตรงนั้น
ตรงไหน
โอ้ยก็นี่ไงโกรนสายตาถั่วหรือไง อุ้ยเชี่ยตกใจหมดอะไรวะอยู่ดีๆก็มาโผล่ตรงนี้นี่ไงโกรนเห็นไหมเนี่ยเต็มเต็มตาเลยคนที่สามเฮ้ยนี่อยู่ๆอย่าโผล่มาแบบนี้ได้ไหมมันเหมือนคนโรคจิต
เฮ้ยโยงเองพูดคนเดียวเหรอ
ไม่ได้พูดคนเดียวพูดกับไอ้นี่ไง
ไอ้ไหนตรงนี้มีแต่ไอ้โยงกับไอ้โกรน
เล่นอะไรเนี่ยโกรนทำงี้ข้ากลัวนะเว้ย
นั่นมันควรจะเป็นคำพูดของข้าโยงเองเล่นอะไรเนี่ยเองคุยกับใคร
โกรนตรงนี้น่ะมีกี่คน
มีสองคนเองกับข้า
แน่ใจนะนับใหม่ดิ
โอ้โหมันต้องนับเลยเหรอมีสองคนมีเองกับข้านี่ไงโยง
ถ้าโกหกขอให้ตกนรก
เออตกก็ตกก็มีแค่สองคนเนี่ย
แล้วไอ้คนที่เราเห็นอยู่นี้ล่ะ เฮ้ยใจคอจะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ มันเป็นคนหรือเป็นผีหรือว่าไอ้โกรธหลอกเราแต่ถ้าเกิดเป็นผีทำไมถึงมีเราเห็นคนเดียว
แถวนี้จะมีหอยหลอดไหมนะ
ลองเอามือแตะๆดูดีกว่าว่าสัมผัสได้ไหมเผื่อเราจะคิดไปเอง สัมผัสไม่ได้ไม่มีตัวตนเห็นแต่ภาพไอ้นี่ผีของจริง
ให้โยง อุ้ยโยงเป็นไรวะไฟดูดเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรหลอนเฉยๆหลอนหลอนกาแฟ
หลอนค่ะ ว่าจะชวนไปหาดูหอยหลอดซะหน่อย
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีเลยอยากจะออกไปจากตรงนี้มาก
อยากออกไปมากเลยเหรอโอเคเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว
อีหยังวะ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอใจดีสู้ผีเฮ้ยมีอะไรปะเนี่ยมายืนจ้องหน้าอยู่ได้
โยงพูดกับใคร
พูดกับยุง นี่คุณมองเห็นผมเหรอเออเห็นไม่อยากจะเห็นนักหรอกดูจากอาการที่เดาไม่ออกเลยหรือไงตกลงว่าเป็นผีจริงๆใช่ไหมเนี่ยตายไปแล้วใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเหรอหมายความว่ายังไงไม่รู้หรอว่าตอนนี้ตัวเองเป็นวิญญาณ
โยงคุยกับใคร
คุยกับยุงผมก็พอจะรู้อยู่ว่าตัวเองน่าจะเป็นวิญญาณแหละเพราะว่าไม่มีใครมองเห็นผมเลยจนกระทั่งมาเจอคุณนั่นแหละที่มองเห็นมันเป็นคราวซวยของข้าแท้ๆแล้วผมก็จำอะไรไม่ได้ด้วยว่าทำไมผมถึงมาเป็นวิญญาณได้แบบว่าความจำเสื่อมงี้เหรอเหมือนกับไอ้เทพปีศาจผมไม่ได้ความจำเสื่อมนะผมจำอดีตทุกอย่างได้หมดเลยแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมกลายมาเป็นวิญญาณได้ยังไงแค่ช่วงนี้แหละ แบบว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองตุยยังไงอะเหรอ ใช่แบบนั้นแหละ แล้วผมตุยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ข้าว่าตุยจริงนะ ไม่งั้นจะเป็นวิญญาณมาแบบนี้ได้ไง แล้วมันกี่วันแล้วเนี่ยที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ ประมาณเดือนกว่าๆครับ เดือนกว่าๆเลยเหรอ แล้วทำไมไม่กลับบ้านเผื่อจะได้รู้อะไรบ้าง โธ่คุณผมไม่ได้โง่นะ ก็นี่มันที่ไหนก็ไม่รู้ พอผมจะถามใครก็ไม่มีใครเขาตอบ จะนั่งรถเมล์รถอะไรก็นั่งไม่ได้ เพราะว่าตัวทะลุหมด มันเหมือนกับว่านอกจากพื้นที่เหยียบอยู่เนี่ย ผมไม่สามารถจะสัมผัสอะไรได้เลย โห โคตรลำบากจริง ๆ ด้วย
โย่งคุยกับใคร
คุยกับปลาซิว ผมก็เลยจนปัญญานี่ไง จะเดินไปทางไหนสักทางก็ยังไม่รู้จะเดินไปตรงไหน เป็นผีนี่ก็ไม่จะสบายเลยนะเนี่ย ที่ว่าไม่สามารถขึ้นรถไปไหนมาไหนได้ เป็นแบบนี้เปล่าที่คนโบราณเขาบอกกัน ที่ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าไม่มีคนชวน ต้องมีคนชวนนะถึงจะขึ้นได้ น่าจะเป็นยังไงครับ ชวนผมหน่อยดิ ฝันไปเถอะ
โย่งคุยกับปลาซิวอะไรเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้น
เฮ้ยข้าก็ไม่อยากปิดบังเพื่อนไว้โกรน เอ็งเชื่อเรื่องผีไหม
เชื่อ
เชื่อเหรอ เออดีเลย ตอนนี้ข้ากำลังคุยกับผีอยู่
ไอโกหก
อะไรวะ เมื่อกี้ยังบอกว่าเชื่ออยู่เลย
แต่ก็ไม่ได้เชื่อมากขนาดนั้นอยู่ดีๆจะมาบอกคุยกับผีโย่งนี่เล่นอะไรนี่มันกลางวัน
เฮ้ย เออจริงด้วยนี่มันกลางวันทำไมเอ็งโผล่ออกมาได้ ผมจะรู้ไหมผมก็อยู่ทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละเหรอ เออ หรือว่าตอนกลางวันนี่มันสว่างก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แต่พอกลางคืนเห็นง่าย ผมก็ไม่รู้เรื่องนี้หรอกเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนมองเห็นซะหน่อย ผมเป็นคนที่ถูกเห็น เออนะถามเรื่องนี้กับผีผีก็ไม่เข้าใจหรอก
ให้โย่งดูเหมือนเองจะคุยเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะนี่หรือว่าคุยกับผีอยู่จริงๆ
ก็เออดีก็บอกแล้วว่าคุยกับผีไม่ได้โกหกเลยนะเนี่ย
แล้วมีอะไรพิสูจน์ไหม
เฮ้ยสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรสักอย่างของผีได้ไหมที่ทำให้คนอื่นรู้ตัวว่ามีอ่ะ โอ้โห อันนี้ค่อนข้างพูดยากเลยนะนี่ ถ้าทำได้ก็ได้กลับบ้านนานแล้ว เออจริง
คุยกับเขาได้ใช่ไหมล่ะโยงถามข้อมูลส่วนตัวดิช่วยบอกข้อมูลอะไรบางอย่างที่จะทำให้ข้าเชื่อว่ามีผีอยู่ตรงนั้นจริงๆ
แล้วจะบอกข้อมูลอะไรล่ะ ไม่ได้รู้จักกันซะหน่อย รู้แล้วว่าจะทำยังไง ไอ้โกรนผีอยู่ข้างหลังเอง ไหนจะพิสูจน์ยังไงบอกวิธีมาดิ คุณน่ะหันหน้าไปตรงนู้นแล้วให้เพื่อนคุณทำท่าอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะบอก อ๋อ เฮ้ย เข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เองดีดีดี
ไงโยงมันว่าไง
โกรนข้าจะมองไปตรงนู้นนะเว้ยไกลๆส่วนเองอะทำท่าอะไรทำหน้ายังไงก็ได้ เดี๋ยวผีจะบอกข้าเอง
โอ้เป็นวิธีที่ชาญฉลาดมากได้ อ้าวฮึบโยงตอนนี้ข้าทำท่าอะไรอยู่
กำลังยกขาขวาชี้หน้าผม ผีบอกว่าเองกำลังยกขาขวาไปชี้หน้ามันอยู่
เฮ้ยนี่มันอยู่ใกล้ข้าขนาดนี้เลยเหรอวะ
ถูกไหมล่ะ
ถูกเชื่อแล้วว่าผีมา
ก็เท่านั้นแหละ
ว่าแต่ผีมาคุยกับเองทำไม
มันเล่าว่าไม่รู้ว่าตัวเองกลายมาเป็นวิญญาณได้ยังไง ไปไหนก็ไม่ได้ เพราะว่าขึ้นรถขึ้นอะไรไม่ได้ เหมือนกับว่าความจำเสื่อมเฉพาะตอนที่ก่อนจะตุยเนี่ย ก็เลยอยากจะให้พวกเราพากลับบ้าน
โหน่าเห็นใจว่ะ แล้วนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่ง
โหประมาณเดือนหนึ่งศพคงไม่เหลือแล้วข้าว่าพามันไปบ้านเลยเหอะ
เอาจริงดิทำไมต้องทำขนาดนั้น
เออน่ะมันไม่ได้เหลือบากว่าแรงอะไรหรอกเว้ยมันจะได้ไปสู่สุคติอีกอย่างข้าก็อยากจะรู้ว่ามันไปเป็นอะไรมา
แต่คนที่มองเห็นมันคือข้านะ
ไม่เป็นไรช่วยมัน
นี่คิดดีแล้วเหรอวะที่เอามันมาด้วยพอเชิญขึ้นรถมาก็ขึ้นได้จริงๆซะอย่างนั้นนี่ก็เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะเนี่ยต้องมีคนเชิญก่อน
โย่งข้าขับรถไม่เป็น
อ้าวแล้วทำไมไปนั่งตรงที่คนขับ
นั่งผิดพอสตาร์ทเครื่องได้ก็ออกตัวมาเลยว่าแต่เบรกมันอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้โกรนจอดจอดเดี๋ยวนี้เลย
แล้วเบรกมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
เปิดออกดู
ตู้โยงเอง
โกรธด้วยจ้ะ ค่ะใครคะเนี่ย
ก็เพิ่งบอกชื่อไปอยู่เมื่อกี้โย่งกับโกรน
มาหาใครคะ
มาหาเรื่องครับเอ้ยไม่ใช่มาหาคนชื่ออะไรแล้วนะชื่อมรกตอ๋อชื่อมรกตครับ
ค่ะชื่อฉันเองมีอะไรหรือเปล่า
ครับผมคือว่าขอพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยละกันสามีของคุณอ่ะชื่อว่าแม็กใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะสามีฉันเองแต่ไม่รู้นะคะว่าเขาไปอยู่ไหนเดือนหนึ่งแล้วยังไม่กลับมาบ้านเลย
อ๋อผมเข้าใจครับคือว่ามันอาจจะไม่น่าเชื่อนะแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออร่อยเหลือเฟือปักกิ่ง เพื่อ
ดูโฆษณามากไปป่ะโยง
โทษทีครับคือว่าอย่างนี้มันอาจจะไม่น่าเชื่อสามีของคุณน่ะเขาได้ตุยแล้วและวิญญาณของเขาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย โอเคเสร็จธุระแล้วเรากลับกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวโยงเดี๋ยวดูเหมือนเขาจะยังงงๆนะ
ขอโทษครับอาจจะไม่ชัดเจนเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีสามีของคุณไม่ได้กลับบ้านมาเดือนหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นเพราะว่าเขาตุยแล้วครับและวิญญาณของเขาอยู่ตรงนี้ โอเคนะเคลียร์กันเอาเอง
ขอโทษค่ะฉันแจ้งตำรวจได้ไหมคะ
แจ้งให้ตามหาศพสามี
แจ้งมาจากพวกมึงนี่แหละ
สมน้ำหน้าอะไรอ่ะนี่พวกเราอุตส่าห์ทำความดีนะ
ความดีอะไรวะมาบอกว่าสามีคนอื่นตุยแล้วบอกวิญญาณมาอยู่ข้างๆ
ก็อยู่ข้างๆจริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนั่นๆมันกำลังยิ้มอยู่ด้วย
โอ้โหอีตานี่โยกมาทำหน้ายิ้มจริงเหรอ
จริงมาทำหน้ายิ้มโอ้โหเห็นฟันครบทุกซี่
นี่คุณจะมากเกินไปแล้วนะ
ผมไม่ได้โกหก ตอนนี้มันกำลังเอามือเกาพุงคุณอยู่
ใช่แล้ววะโยงฉันจะแจ้งตำรวจ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วเองทำแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ยฮะไปเกาพุงเมียทำไม
แกนั่นแหละโกหกฉันแบบนี้ทำไม
โทษทีโทษทีแกล้งเล่นนิดหน่อยก็คุณน่ะแนะนำเมียผมแบบนี้ใครจะไปเชื่อล่ะใช้สมองก่อนแนะนำนิดนึงได้ไหมว่าเขาจะฟังเข้าใจหรือเปล่า ก็จริงของแกนะ
ให้โยงมันว่าไง
มันบอกว่าเองน่ะปึก
ฮะเกี่ยวอะไรวะ
ถ้าคุณไม่สามารถทำให้ภรรยาผมเชื่อได้ว่าผมเป็นวิญญาณแล้วมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะ ผมก็จะตามติดคุณตลอดไปนั่นแหละจนกว่าจะไปสู่สุคติ
เฮ้ยโยงตกใจอะไรเสียมารยาทมองหน้าฉันแล้วทำหน้าแบบนี้